ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงคันนี้ที่ว่าถูกจริงและจะทำให้ทุกท่านถูกใจคืออะไรครับตรงหน้าท่านผู้ชมเลยนะครับจะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ท็อปฮิตมาตรฐานนะฮะหนุ่มๆวัยเกษียณแล้วก็ก่อนเกษียณนะครับผมเป็นตัว S Class รุ่นลุงตู่ W221 นะฮะคันนี้ความพิเศษของเขาเดี๋ยวผมจะพาเดินชมรอบๆก่อนว่าความพิเศษของเขาคืออะไรครับ ต้องขอบอกว่าคันนี้ออกมาใหม่ๆ 10 ล้านบวกๆนะฮะ ตอนนี้ราคาหายไปแบบตกใจฮะ คนซื้อไปคือกำไรล้วนๆนะครับผมนะฮะ เพราะเป็นตัว S320 นะฮะ cdi นะฮะ เครื่องดีเซล V6 นะครับผมนี่ครับ นะฮะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะตามหาS Class โฉมนี้เครื่องดีเซลวันนี้ทางเพจ Smart Car จัดมาให้แล้วนะครับผม หลังจากที่ขายมาเป็น 10 คันแล้วกับโฉมนี้ และ 100% ที่ขายมาคือเบนซินล้วนๆวันนี้เป็นรุ่นแรกตัวแรกคันแรกของช่องเลยครับเป็นเครื่องดีเซลนะฮะหลายๆท่านถามหามีดีเซลหรือเปล่ามีดีเซลหรือเปล่าวันนี้จัดให้แล้วครับตามคำขอหรือคำขู่นั่นเอง นะครับผมความพิเศษของ โฉมนี้และเป็นเครื่องดีเซลก็คือเป็นเครื่อง V6 นะฮะ 3,000 ซีซี 211 แรงม้านะฮะประหยัดอึดถึกทนตามสไตล์เครื่องดีเซลนะฮะและที่สำคัญนะฮะส่วนใหญ่ในท้องตลาดเนี่ย เครื่องยนต์ 6 สูบที่เป็น ดีเซลจะไม่มีกันนะฮะส่วนใหญ่จะเป็น 4 สูบแล้วก็จะมีความเรียกว่าเสียงมันจะดังนะฮะเครื่องดีเซลเนี่ยจะดังกว่าเครื่องเบนซินแน่นอนแต่พอเป็น 6 สูบของ Mercedes-Benz พัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นการ balance ของ camshaft ทำให้ความเงียบของเครื่องยนต์เนี่ยใกล้เคียงกับเบนซินนี่คือเอกลักษณ์พิเศษของ Mercedes-Benz รุ่นนี้นะครับผมก็เป็นตัว ที่เขา balance camshaft มาเพื่อ ลดเสียงรบกวนในการขับขี่ดูเป็นรถเบนซิน และสิ่งที่คนตามหาดีเซลเนื่องจากอะไรครับ ประหยัด แล้วก็ไม่จุกจิกซ่อมง่าย คันนี้ที่แปลกไปกว่าคันอื่น และก็ทุกๆคันที่ขายมาในช่องสเปคของคันนี้นะครับ เป็นตัวออปชั่น 500 นะฮะนำเข้ามานี่ 10 กว่าล้านนะฮะคันนี้เป็นกระจกหลังคาเนี่ยเป็น panoramic นะฮะก็คือหลังคาเป็นกระจกทั้งแผ่นเลย ส่วนใหญ่จะเป็นแค่ซันรูฟนะฮะคันนี้เนี่ยกระจกหลังคาเปิดได้หน้าหลังเลยนะฮะ ออปชันนี้เนี่ยในไทยไม่ค่อยมีนะครับผมและอีกที่สำคัญก็คือเป็นตัว Push Start ด้วยนะฮะเราจะเห็นว่า เป็นตัว Push Start และเป็น Keyless แล้วนะฮะก็ เดี๋ยวอนุญาตเข้ามาคุยในรถหน่อยนะครับผมเพื่อเปิดไฟคุยกัน ต้องขอประทานอภัยนะฮะวันนี้รีวิวมืดแล้ว เนื่องจากรถเพิ่งเข้ามาแล้วก็หลาย ๆ ท่านเนี่ย ถามหาอยู่ ขออนุญาตเปิดไฟก่อน นะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราบรรยายดูภาพประกอบไป ต้องขอประทานอภัยจริงๆที่รีวิวตอนหัวค่ำจริง ๆ มันเป็นช่วงหน้าหนาวก็ทำให้มืดเร็ว แต่เพื่อความรวดเร็วทันใจให้กับ FC ที่ติดตามช่องอยากได้ตัวดีเซลดีเซลจัดให้แล้วครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวให้ชมภายในก่อนนะว่าความเรียบหรูอลังการของเขากับ ออปชันที่เป็นตัวนอกเนี่ยฮะ นะฮะที่สำคัญคือหลังคาเนี่ยครับนี่คือจุดเด่นนะสเปค เดียวกับS500 เลยนะครับผม ในไทยเนี่ยสเปคไทยจะไม่มีหลังคากระจกแบบนี้ ตัวนี้มาครบๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นตัว Push Start นะฮะเป็นตัวรถปี 2008 นะฮะวิ่งไปแค่160,000กิโลน้อยมากๆสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลที่วิ่งกันได้เป็นล้านกิโล มี Night View Mode เช่นเคยนะฮะกดปุ่มนะฮะก็ตอนนี้ยัง นะฮะยังไม่ได้มืดมากเท่าไหร่หรือยังไม่ได้เซตค่าของมัน ก็จะเป็นตามสไตล์ของเขาก็คือมันจะเป็นกล้องหน้าให้เราเห็นนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตปรับแอร์สักนิดหนึ่งนะฮะ ให้ดูภายในความเดิมนะฮะต้องขอ บอกย้ำอีกทีว่ารถมาดูกลางวันสวยกิ้งแน่นอน ถ้าเกิดมีโอกาสนะฮะอาจจะรีวิวกลางวันอีกทีแต่ด้วยความที่ FC นะฮะ มีดีเซลไหมมีดีเซลไหมวันนี้จัดให้เต็มพยายามทำเวลาที่สุดแล้วแต่แหมมาไม่ทันฟ้าครับมืดซะก่อน ก็เลยมาหาปั๊มที่มีสปอตไลท์ส่องสว่าง เชื่อว่า ก็ยังพอทำให้เราเห็นได้โดยเฉพาะไฟด้านในเนี่ยนะฮะนอกจากจะมีตรงนี้ก็มีซันรูฟด้านบนนะครับผมตามสไตล์ของเขานะฮะซันรูฟยกกระดกเนี่ยมันก็เปิดได้ อันนี้โซนตอนหน้าคนขับกับผู้โดยสารนั่งข้างคนขับนะฮะก็จะเป็นระบบไฟฟ้า เพียงปลายนิ้วสัมผัส นะครับผมก็จะปิดออกมานะครับ ทุกอย่างฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ยนะฮะก็จะเป็น ไฟฟ้าหมดนะฮะรวมถึงม่านตรงนี้เนี่ยมันก็จะปิดไฟฟ้าเช่นกัน นะฮะคือออปชั่นสเปคเนี่ยต้องขอบอกว่ามันเหมือน S500 จริงๆนะฮะ1 Push Start 2 เป็นหลังคา panoramic ซึ่งเป็นหลังคาแก้วหลังคากระจก นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เขาให้มาก็คือคันนี้เนี่ยได้จูน ทีวีมาให้เรียบร้อยนะฮะก็สามารถดูทีวีได้ด้วยนะครับเป็น ออปชันที่เพิ่มเข้ามามีตัว Navigator นะครับผมนะฮะมีกล้องถอยให้เราเวลาเราถอยหลังนะครับผมออปชันสเปคนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว ที่ไม่ใช่นำเข้ามาสเปคเทพเนี่ยจะไม่มีแบบนี้ มันถึงได้มีราคาสูงกว่าสเปคในไทยออปชันจะเยอะกว่าออปชันนอกนะฮะเบาะเบอะทุกอย่างเป็นสีพิเศษรวมถึงพวงมาลัยเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวไทยเนี่ย จะไม่มีตัดไม้ผสมหนังนะฮะจะเป็นหนังเรียบเลยสีดำพอเป็นตัวนอกสเปคสูงเนี่ยก็จะมีเบาะอุ่นเบาะร้อนนะครับเบาะอุ่นเบาะร้อนนะฮะมี Night View Mode พวงมาลัยก็จะเป็น ตัดกับไม้นะฮะล้อเลียนกับแผงประตูข้าง นะครับผมที่มีลายไม้ผีแล้วก็ตัวรถ สีภายในสีดำ เป็นเบาะภายในดำนะคันนี้ตัวรถด้านนอกเป็นสีเทาอมน้ำตาลอ่อนเหมือนคันที่ขายไปก่อนหน้านี้และที่สำคัญที่ย้ำก็คือเป็นเครื่องดีเซลนะครับผมดีเซลเนี่ยหลายๆท่านก็รู้ดีว่า น้ำมันดีเซลถูกกว่าเครื่องยนต์อึดถึกทนกว่า ไม่จุกจิกไม่เสียง่ายนี่คือความพิเศษของ W221 C320 CDI S320 CDI ดีเซล Common Rail นะฮะ 3,000 cc 211 แรงม้าเหยียบเป็นมาเหยียบเป็นมานะฮะก็ให้อัตราเร่งที่สมบูรณ์ดีมากยังฟิตมากนะฮะกับรถที่วิ่งไปแค่160,000นะฮะเดี๋ยวปิดเสียงวิทยุนิดนึงวิ่งไปแค่160,000แค่นั้นเองนะฮะระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ทุกอย่างทุกจุดประตูดูดครบ5บานเดี๋ยวผมพาไปดูตอนหลังนะว่า มันกว้างขวางจริงๆ S-Class เนี่ยเป็นรถผู้นำ นะและสเปคเนี่ยเขาจะให้มากับ จอทีวีรวมถึงถาด สำหรับเขียนเอกสารสำหรับผู้นำผู้บริหารที่เดินทางไกลอยากจะต้องใช้พื้นที่ในการ ทำงานบนรถด้วยเนี่ยคันนี้เหมาะมากเลยนะฮะนี่นะครับถ้าเกิดเรากดปุ่มตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น เดี๋ยวนะเป็นถาดให้เราขึ้นเขียนหนังสือได้ นะต้องขอประทานอภัยที่ผมรีวิวมืดจริงๆนะฮะแต่ว่าจะมีถาดไว้ให้เราเขียนเอกสารเซ็นเอกสารดูหนังสือวาง iPad วางโทรศัพท์ตั้งโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยนะฮะนี่คือความสะดวกสบายของคันนี้เป็นตัวออปชั่น S500 จริงๆนะฮะจะมีทั้ง2ด้านนะครับผมนี่ฮะ นะฮะก็จะเป็นถาด ไว้เขียนหนังสือได้ นะครับรวมถึงมีจอทีวี นะฮะซ้ายขวา สามารถจูนทีวีแล้ว นะครับผม ม่านก็คือตรงนี้นะฮะเราสามารถกดปิดเปิดได้ จากปลายนิ้วของเรานะฮะ control ได้ทั้งคนนั่งซ้ายนั่งขวา รวมถึงม่านข้างนะฮะม่านข้างแล้วก็ control โทนจากฝั่งตรงข้ามของกันและกันได้นะครับผมใช้ได้สมบูรณ์ฮะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่หาโฉมนี้อยู่แล้วอยากได้เครื่องดีเซลเนี่ยคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่คุณจะไม่ผิดหวังนะเครื่องสมบูรณ์มีบิลใบเสร็จเพิ่ง service มาแสนกว่าบาทนะเดี๋ยวขึ้นภาพประกอบให้ดู นี่คือ ความพร้อมสมบูรณ์ที่คุณจะเอาไปขับใช้ได้อย่างไม่ต้องกังวลนะช่วงล่างนี่ปึกมากนะเซ็ตช่วงล่างมาใหม่หมดไปแสนกว่านะครับผม ต้องยอมรับว่าเจ้าของเก่าดูแลถึงออกใหม่ๆอย่างว่านะแหมตั้ง10 ล้านนะจะมาขับทิ้งๆขว้างๆเป็นไปไม่ได้คันนี้เนี่ยก็ดูแลบำรุงรักษาตามระยะ นะฮะเดี๋ยวผมกำลังดูม่านหลังก่อนเอาม่านหลังเขาอยู่นี่ฮะ กำลังกดขึ้นนะฮะ กดขึ้นมาแล้วฮะรวมถึงหัวหมอนหลังด้วยนะครับหัวหมอนหลังก็กดลงครับ สมบูรณ์ฮะโอ้โหไฮโซหรูหราสุดๆนะราคานี้นะบอกเลยฮะ600,000นิดๆเนี่ยคุณไปซื้อ Camry Accord เนี่ย ภาพลักษณ์ต่างกันเลย และเครื่องยนต์ที่เพิ่งวิ่งไปแค่160,000กิโลเนี่ยผมบอกว่ามันคือความคุ้มค่าจาก10ล้านกว่าบาทตอนนี้เหลือ600,000กว่าบาทเนี่ยหายไป 90% นะฮะ90กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับนะฮะเสียเงิน ไม่ถึง 10% แต่ได้สินค้าคุณภาพ 8-90% นี่คือกำไรที่คุณจะได้ไปเพราะเจ้าของแรกขาดทุนมายับนะฮะ9ล้านกว่าบาท เรียกได้ว่าเขาเสียขาดทุนมาให้เราขับยังไงภาพลักษณ์ก็เป็นเจ้าสัวฮะคันนี้ ใครที่หาอยู่นะฮะผมแนะนำนะมาแล้วการันตีไม่เสียชื่อช่อง Smart Car ไม่ผิดหวังฮะเนียบสมบูรณ์ใหม่จริงๆไว้เดี๋ยวผมขึ้นภาพ นิ่งประกอบให้ตอนที่ถ่ายกลางวันนะฮะว่ามันใหม่แค่ไหนพอดี ตอนนี้รถมาจ่อคิวหลายคันก็ต้องรีบรีวิวนิดนึงนะฮะ ก็เป็นรุ่นนี้เป็นหลักประจำช่องเพราะว่าเป็นรถที่ผมชอบเองด้วยนะฮะซื้อมาขายไม่ได้ก็ขับเองนี่คือ อะไรอะหัวใจหลักอุดมการณ์ของช่องฮะซื้อมาขายไม่ได้เจ้าของช่องต้องขับเองได้เพราะฉะนั้นผมต้องซื้อรถที่ถูกและดีจริงๆนะฮะก็ขายไม่ได้ก็ขับเองได้ไม่ขาดทุนเอากำไรมาใช้แล้วคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมบอกว่าใครซื้อไปกำไรทุกคน เพราะว่ามันร่วงต่ำสุดเพดานแล้วเรียกว่ามันเป็นรถรุ่นที่คุ้มค่าเงินที่สุดที่ผมมองนะฮะถ้าเกิดเทียบกันกับขับ รถญี่ปุ่น Honda Toyota เนี่ยถ้าเกิดขับเบนซ์เนี่ยเบนซ์ยังไงก็คือเบนซ์นะครับผมขับยังไงความภาพลักษณ์การได้การต้อนรับ เรียกได้ว่าฐานะทางสังคมหรือว่ารสนิยมเนี่ยมันจะดูเป็น taste กว่าขับรถญี่ปุ่นแน่นอนหลายคนกลัวเรื่องถุงลมรุ่นนี้มีปัญหาแค่เรื่องถุงลมครับถุงลมเหลือจาก 4-5 หมื่นตอนนี้เหลือต้นละ 7,500 ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่ขับ S-Class แน่นอนรวมถึงน้ำมันเป็นดีเซลก็ประหยัดกว่าเบนซินแน่นอนเครื่องอึดถึกทนนะครับผมก็ ประตูดูดครบทุกบานนะฮะ ปึ๊บ นี่ครับผมสี ในเล่มลงสีเทาแต่มันจะอมน้ำตาลที่ไม่ใช่ทองนะฮะก็จะออกผู้ดีผู้ดีนะสำหรับใครที่ไม่ชอบสีมืดมืดสีดำนะฮะก็สีนี้เป็นอีกหนึ่งสีนะครับผมนะฮะ ทุกอย่างสวยเดิมหมดนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตรงนี้ดูนิดนึง นะฮะมีกล่องเก็บสัมภาระอะไรต่างๆนะตามสไตล์ S Class นะฮะ ก็ สิ่งหนึ่งที่ คุณจะได้ไปก็คือ หลังคาแก้วนะฮะเป็นออปชันที่น้อยคันจะมี แล้วมาพร้อมกับดีเซลนะฮะดีเซลก็ว่าหายากแล้วนะฮะ6สูบเนี่ยเสียงเครื่องเงียบนี่ผมสตาร์ทอยู่นะฮะผม จะมีเสียงบ้างนิดหน่อยนะฮะล้อแม็กยังสวยๆนะฮะของเบนซ์นะฮะผมเป็นล้อซี่นะครับผม นะฮะขอบ18นะครับผม ภายในทุกอย่างเดิมเนียนทุกอย่าง นะฮะ สวยงามฮะคันนี้ใครที่หา S-Class แล้วอยากได้เครื่องดีเซลเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ซื้อไปไม่มีผิดหวังการันตีความคุ้มค่านะครับผมกับรถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงคันนี้สวยจริงถูกจริงภายในยังใหม่กิ๊บเลยนะฮะภายในนี่หนังเรียบเนียนทุกอย่างเบาะไม่มี แตกขาดสุดนะยังเด้งเด้งฟูฟูอยู่ฮะ นุ่มๆนิ่มๆเลยฮะแหมเหมือนน้องๆเลย <laughs> นะพาหนูๆน้องๆนั่งในผมรับรองเลยว่ามันเป็นรถที่ขับยังไงก็คือป๋านะฮะก็คือเจ้าสัว นะต่อให้คุณไม่มีตังค์แต่คุณได้นั่งหลังไอ้โลโก้นี้เนี่ยคุณจะดูมีตังค์ขึ้นมาทันทีนะรับประกันความคุ้มค่านะฮะดีกว่าขับ Toyota Honda แน่นอนนะฮะ1ได้สมรรถนะ2ได้ความปลอดภัย3ได้ความหรูหรา OR ลองพิจารณาคิดดูเอาแล้วกันครับกับคันนี้ W221 Diesel S320 นะครับผม CDI เครื่องดีเซล 3,000 cc 211 แรงม้า กับราคา 600,000 ต้นๆ ที่ตกมาจาก 10 ล้านเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะถูกไปไหนแล้วนะฮะแล้วได้สภาพนี้วิ่งแค่160,000รถดีเซลอย่างที่บอกวิ่งกันเป็นล้านกิโลเบนซินก็เป็นล้านนะดีเซลนี่อึดกว่าประหยัดกว่าคุ้มค่าจริงๆแหมพูดยาวเดี๋ยวไม่ขายดีกว่าเก็บไว้ใช้เองถ้าเกิดขายไม่ได้ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ารถมันดีขนาดนี้เงิน 600,000 ให้ผมไปซื้อ ยี่ห้ออื่นรอขาดทุนฮะ ซื้อเบนซ์ที่ตกมาขนาดนี้ผมว่าไม่มีเจ็บตัวแล้วนะฮะเก็บรักษาขับดีๆมันก็เต็มที่อีก 3-4 ปีขายสัก 500,000 ขาดทุนแสนกว่าบาทคิดว่าเช่าใช้ถูกคุ้มไปอีกนะฮะถ้าเกิดตีเฉลี่ยว่าไปเช่ารถรุ่นนี้ขับวันละพันนี่เดือนละ 30,000 10 เดือน 300,000 แล้ว นะครับผมนี่ปีหนึ่งผมว่าขาดทุนไม่ถึงแสนสภาพนี้ออปชั่นนี้หลังคาแก้วหลังคากระจกนะฮะอย่างที่บอกนะฮะส่องฟ้าดูดาวพาน้องๆหนูๆนั่งข้างหลังให้เต็มลำแล้วมองฟ้าดูสิน้องๆหนูๆจ๋ารับรองไม่มีขาดทุนไปกว่านี้แล้วนะฮะเบื่อก็เอามาฝากขายได้นะฮะทางเพจ Smart Car ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกคนที่ซื้อไปแล้วอยากจะขายต่อที่ให้ได้ราคาเอามาให้ผมช่วยทำการเสนอขายได้ขอให้สภาพ ได้เหมือนกับที่ซื้อผมไปรับรองราคาไม่มีร่วงไปกว่านี้เพราะว่าขายนี่ ขาดทุนเละเทะแล้วนะซื้อไปยังไงก็กำไรแน่นอนนะก็เดี๋ยวเราลองไปดูห้องเครื่องแล้วก็ test drive กันดีกว่านะครับ ครับผมพามารับชมขุมพลังห้องเครื่องนะครับผม W221 กับเครื่องดีเซล V6 3000 cc 211 แรงม้านะฮะห้องเครื่องตามสไตล์ Smart Car ต้องสวยใส เดิมๆไม่มีเฉี่ยวชนมานะฮะนี่คือ สินค้าที่คุณจะได้ไปจากช่อง Smart Car ภาพอาจจะมืดนิดนึงแต่เดี๋ยวผมมีภาพ นิ่งประกอบแล้วกันนะฮะว่าห้องเครื่องเขาเดิมๆใสๆนะฮะดูสิครับเพิ่งสตาร์ทเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห นี่คือความสดใหม่ของแอร์เขาเย็นเจี๊ยบนะฮะน้ำเกาะท่อเลยนะครับผม รับรองว่าคุ้มค่าจริงๆนะฮะกับเครื่องยนต์ฟิตๆวิ่งไปแค่แสนกว่าโลเนี่ยยังเหลืออีกให้คุณวิ่งอีกกันเป็นครึ่งล้านกิโลเนี่ยสบายๆเหลือๆเพราะฉะนั้นจะรออะไรนะครับทักกันเข้ามานะครับกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงและคันนี้ของบอกว่าถูกจริงๆเป็นตัว option Full Option Option top สุดตารางจริงๆนะฮะหลังคากระจก push start กระจก ไฟฟ้าม่านไฟฟ้าประตูดูดจอ Android ที่มีกล้องหลังแล้วคือครบจบจริงในรุ่นนี้คันนี้นะฮะเรียกว่าท็อปสุดเป็นรองแค่ S500 คันละ14 ล้านคันนี้ S320 ก็10 ล้านนะตอนนี้เหลือ 600,000 นิดๆนะฮะประหยัดแค่ไหนลองถามดูนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าคันนี้จะมาเร็วไปเร็วแน่นอนเนื่องจากภายในก็จะเป็นสเปคนอกนะฮะ ปกติเนี่ย เบาะเนี่ยจะต้องเป็นสี เทาอ่อนๆแต่นี้จะออกเป็นสีดำพวงมาลัยจะต้องไม่มีไม้ประกอบแต่อันนี้จะมีไม้ผสมหนังนะฮะมันจะล้อเลียนกันนี่คือออปชั่นสเปคนอกจริงๆ Full Option หลังคากระจกนะฮะก็ลองพิจารณากันดูนะครับผมว่าคุ้มค่าแค่ไหนกับ W221 S320 cdi นะฮะผมว่าคุ้มค่าประหยัดจริงใช้กันได้อีกยาวๆ5 ปี 10 ปีสบายๆนะฮะเราจะเห็นได้ว่าตัวปาวาน W140 ยังวิ่งกันอยู่เลยนี่เป็นอีก2 เจนที่ขยับขึ้นมาเพราะฉะนั้นได้รถสภาพดีๆเนี่ยคุณใช้ไปอีก10 ปีก็ไม่มีปัญหาคือความคุ้มค่าจริงๆฮะอีก10 ปีก็คิดว่าซื้อ 600,000 ก็ปีละ 60,000 เองครับผมไม่คุ้มแค่ไหนฮะรถ10 ล้านหรือ 600,000 กว่าบาทนิดๆนะฮะทักกันเข้ามานะครับผมแล้วเจอกันครับ ครับผมได้เวลามาทำการ test drive แล้วนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่า S Class นี่เป็นสุดยอด รถ ซีดานนะฮะหรูหราที่สุดในโลกนะแล้วคันนี้อย่างที่บอกนะฮะมาแบบว่าผู้บริหารสุดๆนะฮะจอทีวีอยู่ด้านหน้าเราพร้อมมีถาดนะฮะเขียน ไว้สำหรับเขียนสมุดเช็คหรือเขียน อะไรต่างๆได้นะเพื่อความสะดวกสบายให้กับผู้บริหารที่นั่งไม่ต้องพูดถึงครับกว้างขวางสุดๆนะฮะดูสิครับเข่าผมนี่นะฮะ ไว้3ข้อมือสบายๆนะฮะระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ทุกอย่างรวมถึงม่านนะฮะตัวนี้เป็นตัวที่มีกระจกหลังคากระจกนะฮะเป็น panoramic นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูเวลาการปิดม่านของเขานะฮะก็ปุ่มมันเยอะเหลือเกินนะบางทีอาจจะทำให้งงบ้าง นะฮะก็นี่นะครับเอ๊ะหาไม่เจอนะฮะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนี่ฮะสวิตช์อยู่ตรงนี้หมดทุกอย่างนะครับผมก็ พาให้ชมนี่อ๋ออยู่ตรงนี้ครับผม นี่ครับเราสามารถปิดเปิดตรงนี้ได้นะฮะจาก ปุ่มก็ปิดให้มันมืดได้สว่างได้ นะครับผมต้องบอกว่าเป็นรถ ที่ มีความนุ่มนวลในการขับขี่เนื่องจากช่วงล่างเป็นถุงลม นะครับผมถือว่าเป็นช่วงล่างที่ดีที่สุดในโลกนะเครื่องยนต์สมบูรณ์ประหยัดสุดๆนะฮะกับ ขุมพลัง 3,000 cc V6 ดีเซล 211 แรงม้านะฮะเรียกได้ว่า 10 กว่ากิโลลิตรนะวิ่งทางไกลเติม 1 ถังนี่กรุงเทพทะลุเชียงใหม่สบายๆเหลือๆเลยนะครับผมก็ลองพิจารณากันดูนะครับกับคันนี้นะครับ W221 320 cdi ดีเซลนะฮะเป็นที่ต้องการและหายากในท้องตลาดลองดูนะครับ